ห่อส้มเนื้อเด้อจ้า ยายซื้อเนื้อมา เหลือก้อยยายก็เฮ็ดส้มเนื้อ นี่ได้จักห่อวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดห่อ สิบเอ็ดห่อ ห่อนี้หน่อยเด้อยายเฮ็ดกินเนาะบ่ได้เฮ็ดขาย ทำกินเองนะจ๊ะ สิบเอ็ดห่อเล็กๆ ใส่ใบบางยมพร้อมเพิ่น เห็นเพิ่นใส่นะ แต่เพิ่นใส่หยังดอกยายก็บ่ฮู้ก็เลยใส่ ก็เลยใส่นำเพิ่น เฮ็ดไว้กินมื้ออื่นก็ได้กินแหละพี่น้อง คันมีแดดนะมื้อบ่ว่าแต่มื้ออื่นแล้วมื้อแลงนี่แหละ มื้อนี้บ่มีแดดมื้อนี้ เครื่องปรุงกะ มีน้ำตาล มีเกลือ ผงนัว เครื่องปรุง เราก็มาตำตำตำเข้ากันให้มัน ตำให้มันเป็นก็ได้พี่น้องก็จังห่อ ถ้ามันบ่เป็นในสีสันมันออกมามันสิบ่ ตำให้มันเหนียวหั้นนะให้มันเป็นจังมาห่อ สีสันบ่งามบ่คักกินก็บ่แซ่บนะ ยาย เพิ่นเบิดคั้นเอาเนาะยายบ่คั้นเลยตำ ตำซ้ำคักกว่าคั้นคั้นเอาปวดมือ สำหรับสูตรยายได้นี่ สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ ใครชอบ แบบไหนก็ใส่ตามใจชอบเลย ทำส้ม ทำส้มเนื้อไว้กินจ้า กินเองไม่ได้ทำขาย ประมาณครึ่ง บ่ถึงครึ่งโลซ้ำพี่น้อง เฮาเฮ็ดมีส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้นเนาะ เหลือจากเฮา มาก้อยมาลาบมาต้มมาแกงแล้วเหลือแล้วยายก็มาเฮ็ดส้มกิน เอาไว้กินกับข้าวเหนียวว้าย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ทำเองห่อเอง ใบตองกล้วยยายก็อยู่ในสวนนี่แหละ สบายปลูกไว้ละ สะดวกสบายนะจ๊ะ ห่อบ่งามเด้อจ้า เพราะว่าเฮาห่อกินเนาะ บ่ได้ห่อขาย ทำยังไงก็ได้ บรรยากาศมื้อนี้ช่วงฝนสิตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มืด ขี้เมฆหลายหลายแล้วก็ลม